สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับรายการ TGM นะครับหรือที่เกมเมอร์นั่นเองวันนี้ผมก็จะมาสอนการโหลดเกม อ่าอะไรอะ Saints row the Third นะครับหรือว่าเกมนี้นั่นเองนะครับอืม ครับ ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับก็เพิ่งสร้างมาเมื่อกี้ครับก็ยังไม่ได้อะไรเลยมาก ยังไม่ได้อะไรมากครับ กับ Facebook ก็ มาดาวน์โหลดกันเลย เข้า Google ครับผมว่า Pirate Pirate Bay นะ Bay นะอย่างเงี้ยนะแล้วก็เข้ามาที่อันแรกครับ ไม่มีอะไรมาก นะครับ ตอนนี้ก็ใช้คำตะเซียนะครับ อ่ะแล้วก็มาติ๊กที่เกมนะครับแล้วก็ Saints row the third the third นะครับสกิโรสกิโรสกิโร ปิดปิดปิด ไออยู่ข้างหน้าอ่ะ ครับ โอ้โอเคครับ อ่ะครับเราก็ Pirate Search นะครับ อ่า ก็ มันก็จะเป็นศูนย์รวม อะไรพวกนี้นะครับเอ้า เอ้า นี่กูพิมพ์ผิดแล้วนี่ ขอโทษขอโทษเซรูเตอร์สกิโรสกิโรสกิโลสกิโลนะครับอ่าก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าใครไม่เจอก็มากดตรงนี้ครับอ่าแล้วก็กดติ๊กเกรมนะครับ ก็จะได้แล้วนะครับเอ้ากดปิดโอ้ เออเจริญของมึงครับเราก็มากดที่อะไรเนี่ยเดี๋ยวผมดูตรงนี้ก่อนว่า โหลดมา อืม เรื่องต่อเลือดจุดจุดเจ็ดหกกิกก็ถ้าจุดจุดเจ็ดหกกิกก็ เดี๋ยว เจ็ดจุดเจ็ดหก เอานะ ก็ อันนี้กัน เอาอันนี้คนโหลดเยอะสุดอะอันไหนอันไหนคนโหลดเยอะสุดก็เอาให้หมด <laughs> นะ เอาให้หมดเลยเอาให้หมดเลยนะครับอ่ะ เราก็คลิกเข้าไป หรือว่าจะคลิกตรงนี้ก็ได้แต่ผมก็ให้ดูรายละเอียดข้างในด้วยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมอายุไม่ถึงสิบแปดหรอกก็กูจะเล่นนะมึงทำไมอะฮะก็กูจะเล่นนะเฮ้ยโอ้โหนะครับ โอ้ย ครับก็มีหลายหน้าอยู่ผมก็ ไม่รู้อะไรเนี่ยอะไรของมันเนี่ย หลายหน้าโอ้มาหน้าสุดท้ายเลยเราก็กด get this torrent นะครับอ่า เพราะผมเป็นอย่างนี้นะครับเพราะว่าผม ไอ้นั่นน่ะ มันมีอยู่แล้วผมมีอ่ะหลังจากที่เราโหลดมาเสร็จนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้แบบเนี้ยครับ เนี่ยจะมีสองอันนี้นะครับ เราก็กดที่โฟลเดอร์ ที่บันทึก โอเคครับอ่าก็จะได้สองอันนี้นะครับอ่าของผมเป็น ไอ เอส โอ แต่ของคนอื่นจะเป็นอะไรไม่รู้ ผม Demon ทู Demon ทู หายชิบหายโอเคเปิดตรงนี้ก็ได้ ผมใช้โปรแกรม Demon ทู นะครับอ่าแล้วก็มาคลิกปุ๊บ Demon ทู คุณเซ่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 อันนะอันนี้ก็คือรูเซียนนะครับหรือรูเซียนนะครับ ผมก็ได้นั่นไว้นะครับ ก็ต้อง remove ไป remove ได้นะครับ ต้อง remove ให้หมดนะครับเพราะว่าผมมีตัวเกมแล้วนะครับ Mirror Edge นะครับ Mirror Edge เอ้า กูลบเหรอ กูขอโทษ remove ได้นะครับ อ่ะแล้วก็มาลบตรงนี้ให้หมด เอ้ย เฮ้ย ลบโอเคครับเราก็มาสร้างได้กันเลยนะครับ ก็จะมาอยู่แถวเนี้ยนะครับ ก็กดที่ได้นะครับแล้วกดตรงนี้ อ่ะเราก็ มาที่ไดที่เราเก็บอ่าไอตัว setup เซลลูแผ่น อ่า Saint row the third นะครับอ่าแล้วก็เข้ามาเนี่ยสกิโลอะไรเนี่ยนะครับแล้วก็ปุ๊บ ครับก็มันเป็นไดจำลองอะว่างั้นเถอะนะครับ โอ้มันไม่ได้วะ ทำไมอะ ทำไมนายทำกับเราอย่างนี้อ่ะ อ๋อรู้แล้วต้องเมาส์อันนี้นี้ตรงนี้ขอโทษครับอ่าก็มา Saint row the third นั่นเองครับ โอ้ยรอแป๊บนึงโอ้ยห้านาทีแล้วเนี่ยครับก็จะได้เป็นแผ่นแบบนี้เลยนะครับ Saint row the third นะครับเราก็เข้ามาที่ตัวเกมครับอ่าอันนี้ก็คือ crack นะครับ crack crack cracker นะครับ cracker cracker โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวจะเรียกตามผมนะครับ cracker ไม่ใช่ครับก็มากดตรงนี้ set up นะครับ English นะครับก็ next อ่าเราก็มาสร้างโฟลเดอร์ที่เราต้องการไว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณเนี้ยอ่าแล้วก็กด next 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 ไปเรื่อยจนกว่าจะเสร็จนะครับ อ่านะครับ ก็ อ่าจะได้ อันนี้อันนี้ปะวะ จะได้ไอเนี่ยผมหน้าจออย่างเพราะอะไรรู้ไหมผมใช้ Windows เจ็ด แต่ผมประหยัดพลังงานเนี่ย มันเลยเป็นแบบนี้นะครับ ครับก็หลังจากที่แตกกันมาแล้วก็จะได้แบบนี้ Saint row the third อย่างนี้นะครับ ก็มาถึงวิธีการลง crack กันแล้วนะครับ เราก็เข้าที่ My Computer อีกทีนะครับ ชิบหายครับ Saint row the third Saint row the third Saint row the third อ่ะ ผมขอแนะนำนะครับ ถ้า กดไอ้นั่นนะถ้ากดลากไปอย่างเงี้ย มันจะอะไรอ่ะ มันจะ shortcut นะครับ shortcut อะไรของแม่งไม่รู้นะครับ เราก็ทำการครับ copy copy แม่งเลยครับ ปี้แม่งเลย <laughs> นะครับ copy นะครับ อ่า เราก็มา ลง เพจ เพจ เพจอยู่ไหนวะ โทษโทษโทษเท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 อ่าโอเค อืม เพจนะครับ อ่า ผมเป็นอย่างนี้เพราะว่า อ่า มันไอ้นั่นแล้วผมลงแคคไปแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยไม่ต้องลงไอ้แล้วนะครับ นะครับ หลังจากที่ลงเสร็จนะครับ มันก็เข้าเกมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นตัวอย่าง เฮ้ย ลืมไปคำตเซียเข้าไอ้นั้นไม่ได้ เข้าเกมไม่ได้นะครับ เดี๋ยวก็ ผมก็จะอัดอัพคลิปลง YouTube แล้วนะครับ เซนรูบอดี้มิเลอร์เอรูเซียเดอะซิมสองหาอะไรช่างแม่งครับ แต่ก่อนผมก็ไม่เดอะซิมสามแต่ว่าขี้เกียจเล่นนะครับ เอาปิดดิ ปิดดิ ไม่ปิดอะสโลนะครับ ก็ลบไม่ให้หมด ลบไม่ให้หมดนะครับ อ่ะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ